สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เตรียมทยอยส่งมอบครับกับชุด4x4ทั้งหมด 3 เซตนะครับ นี่เตรียมเดินทางไปที่พี่น้องจันทบุรีนะครับอำเภอสอยดาว รอรับได้เลยนะครับ แล้วก็ อำเภอ
แม่น
พนมสารคามครับ เขาหินซ้อนแล้วก็ ตำบลเมืองใหม่อำเภอกบินบุรีจังหวัด
เอาเลย ขาดอีกก่อนเลย เดี๋ยวเอาแรงมาก่อน
จันทบุรีนะครับไม่ใช่จังหวัดอะไรนะ
ปาจีนเอาวางลง
ปราจีนบุรีอาจารย์เอกปราจีนบุรีจังหวัดอะไร
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรี <laughs> นะฮะนี่ทีมงานอาจารย์เอกครับมินิTD นะครับ อีกทีมนึงก็กำลังไปสารคามนะคันหนึ่งเนาะ คันหนึ่งอยู่สารคามกำลังกลับมาครับ
เอาตีลงก่อนบ่แดก ไม่หมองยืนเลย
หน้ายกมานี่
ไม่ครับผม
ไม่ยกเนาะ พื้นมัน เรียบมาทางนี้เราเลยนี่ชุดนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถครับ
เดี๋ยวหาหูก่อน
อุปกรณ์ทุกอย่างอาจารย์เอกเตรียมครบหมดแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับวันนี้ 12 พฤษภาคมนะครับนี่กำลังเตรียมแล้วก็เซตนี้ครับนี่เฮียอ้วนก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ เฮียอ้วนสิทธิ์กายสูง ทีมงานตายสูงนะครับ <laughs> 12 พฤษภาคมยามบ่ายครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง
จับถูกด้านเลยตัว
สินค้าใหม่ก็ทยอยเร่งสินค้าใหม่ออกเดินทางนะครับ นี่ก็ไปเป็นชุดนี้4x4แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ
โอเคครับ
หนึ่งคันจะเป็นรถ มีจิ๊บจิ๊บเราไปครับ 8x8 นะครับไปที่นครพนมนะครับ นครพนมสกลนคร แล้วก็พี่น้องมุกดาหารนะครับ 8x8 3 ชุด ช่วงนี้ก็บางคลิปก็ยังไม่ได้อัปเดตนะลูกค้าก็ รอชมก่อนนะครับบางจุดบางพื้นที่ก็อยู่ในจุดที่ ยังอยู่ในสภาวะยังไม่ปกติเนาะอาจารย์กะเนาะ
ครับ
เดี๋ยว ชัปเตอร์ตายสูงเลยไหมนี่
ครับ
ตายสูงไหม
ไม่ครับ
ไม่ตายเนาะ <laughs> ทีมงานป๋าตองครับนี่ทีมงานป๋าตอง นี่ครับต้องจัดเนี่ยมาจัดของเลย
วางเลย
ปีนดีครับ
ออกยังไงอ่ะ
นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถครับ 4x4 แล้วก็อีกหนึ่งชุดก็กำลังเตรียม packing นะครับนี่ครับกำลังเตรียมอีกหนึ่งชุดเลย ที่ไปจังหวัดไหนครับนี่ สกลนครนะครับสกลนคร 8x8 อำเภออะไรครับอากาศอำนวยนะครับนี่ไปอีกหนึ่งชุดครับอากาศอำนวยสั่ง2ชุดแล้วนะครับ นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ V2 V3 นะครับ นี่ก็ 8x8 ครับ 8x8 พี่น้องทาง จังหวัดราชบุรีนะครับนี่รอชมนะ 8x8 โปรดีทีเด็ดวันนี้ที่อุบลราชธานีครับบรรยากาศตามชุดเครื่องเสียงยามบ่ายๆวันนี้ครับทยอยส่งมอบ ชุดนี้ไปที่จังหวัดอะไรครับนี่ อุดรธานีอุดรธานี <laughs> อุดรธานี นี่น้องบี้ครับน้องบี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์แพ็คส่งนะครับ นี่เฮียกัปตันครับ กินอย่างเดียวครับเฮียกัปตัน ลูกศิษย์ท่านประธานสายันทองสวัสดิ์นะครับนี่ครับนี่ ครับ <laughs> กัปตันชาแนล กำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมแพ็คส่งลูกค้านะครับท่านที่สั่งจองก็สอบถามเลยนะครับที่ 0856313001 กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงเราทยอยเร่งแพ็คส่งทุกวันไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองครับวันนี้ก็เร่งมือหนึ่งครับเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ ทยอยส่งมอบวันนี้ก็อัปเดตทุกวันนะครับ ให้ได้ชมกัน โปรเดตยามบ่ายเนี่ย น้องเมย์ก็กำลังแพ็คครับแพ็คอุปกรณ์นะครับ หายไปไหนหนึ่งเมย์
แพ็คอยู่ด้านหน้าค่ะ
มีอีกหนึ่งเมย์หายไปไหนอีกหนึ่งเมย์
อีกหนึ่งเมสลบแล้วค่ะ
สลบแล้วอีกหนึ่งเมย์ เมื่อคืนไปเมื่อคืนกำลังเก็บนะเมื่อคืนทีมงานทำโอทีเมื่อคืนเนี่ย ทีมงานอาจารย์นักดนตรี3คนเมื่อคืนนี้ อีกคนหนึ่งอยู่ ข้างที่สนามหญ้านะครับเมื่อคืน <laughs> โปรดีที่เด็ดวันนี้ครับ 16 พฤษภาคมที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับบรรยากาศชุดเครื่องเสียงสินค้านี่ตัวนี้กำลังแพ็คมือ2ครับตัวนี้ กำลังเร่งมือ1มือ2ให้เราส่งมอบลูกค้าเนี่ย ตัวนี้ครบยังตัวนี้คันนี้ครบยัง
ครบแล้วครับมันเปิดไม่ได้ต้อง
ครบแล้วก็ถอยเอาคันนั้นเข้ามานะครับ เอาคัน เดี๋ยวเอาคัน นี้เข้ามาเลยเดนวิว เอาคัน แชมป์เข้ามาต่อครับคันแชมป์ เอาเคอรี่มาครับเคอรี่มา เคอรี่มาแล้วก็ต่อพิเชเดตต่อนะครับ วันนี้3คันครับวันนี้ เคอรี่รอบที่4ครับวันนี้ทยอยส่งมอบลูกค้านะครับ ทยอยเร่งแพ็คส่งทุกวันนะครับกับโปรโมชั่นมากมาย เดี๋ยวคันแชมป์ถอยมาขึ้น8x8นะครับ เดี๋ยวเคอรี่มาเรามาดูคนแผนกขนส่งเรานะครับวันนี้ เดี๋ยวต่อด้วย เดี๋ยวคันแชมป์เราเอาคันนั้นขึ้นก่อน แล้วก็เอาขึ้นนะเซต8x8ครับ มาดูแผนกขนส่งครับวันนี้โลจิสติกขนส่งยามบ่าย สินค้าเริ่มเร่งแพ็คส่งทุกวันครับสำหรับสินค้าใหม่ก็ เริ่มเร่งแพ็คส่งครับนี่ครับโอ้โหวันนี้เต็มแล้ววันนี้ 16 พฤษภาคมครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ รถป๋าตองครับคันนี้รถป๋าตอง ที่เด็ดเมืองอุบลครับนี่ที่เด็ดเมืองอุบล เจ้าของรถหายไม่รู้ไปไหนครับ ต่อไปก็จะเป็นพิเศษไอเดียนะครับ เตรียมขนส่งแล้วก็ ขนส่งโลจิสติก นี่เป็นขนส่งโลจิสติก เช็คกับนี่เวลาสินค้าขึ้นรถเราจะมีแผนก QC ครับ เป็นน้องบีมา QC เช็คทุกรายการก่อนส่งมอบนะครับ
อ่านหมายเลขนั้นสิ
อ่านหมายเลขมาครับอ่านหมายเลขมา เอาขานชื่อจังหวัดขานชื่อจังหวัด
อ่านหมายเลขไง
จังหวัดอะไร
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญอำนาจเจริญครับอำนาจเจริญเอาเฮียว่าอะไร
ราชบุรีจังหวัด
อ่านชื่อจังหวัดอะไรนะ
ขอนแก่นครับ
เอาขอนแก่นขอนแก่น นี่วิธีการเช็ค QC ครับ เราจะได้ตามถึงตามเวลา
จังหวัดพัทลุง
พัทลุงครับจากสามฝาพัทลุง พัทลุงครับเดี๋ยวนี้ก็สุรินทร์ครับสุรินทร์ ส่วนมากก็สินค้าเป็นตะเล็ดครับชิ้นเล็กๆครับ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็จะเป็นโลจิสติกครับตรงนี้ครับนี่โลจิสติกเป็นชิ้นใหญ่ เอาอ่านชื่อวัดได้ไหมผ่านตัวนี้
ภูเก็ตครับชลบุรี FC
ชลบุรีชลบุรีตัวนี้ภูเก็ตภูเก็ต
สุรินทร์ครับ
อะไรสุรินทร์สุรินทร์มิกเซอร์สุรินทร์นะครับ
สุรินทร์ครับ
เอาสุรินทร์ครับสุรินทร์
สุรินทร์
เอามาสุรินทร์ครับสุรินทร์2คันนั้นก็เตรียมครับนี่อีกสักครู่คันนี้จะไปครับอีสานเหนือครับคันนี้ ถ้าเป็นสินค้าด่วนก็จะเป็นโลจิสติกเอาไปครับโลจิสติกเอาไปส่ง
51จังหวัดระนองครับ
จังหวัดอะไรครับระนอง
ระนองครับ
ระนองระนอง เอาระนองครับระนอง
30นครพนมครับ
30 นครพนม
สระแก้วครับ 44จันทบุรี
44จันทบุรี ทันไหม นี่ครับต้อง BQC ครับเช็คขึ้นรถ
43สมุทรปราการ
43จังหวัดอะไรนะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนี่ครับวิธีการเช็คเดี๋ยวไปดูสินค้าวันนี้
ลพบุรีครับ
ลพบุรี number อะไร42นี่ไง42เขาจะหมด42ก้มหน้าเลย
32สุรินทร์บุรี
32อะไรนะ
ไอ้สุรินทร์ครับ สุรินทร์ครับ
สุรินทร์สุรินทร์ครับสุรินทร์
สุรินทร์
ตัวนี้รอบ ตัวนี้ภูเก็ตครับนี่ภูเก็ต
อุบล
ตัวนี้พิเศษครับเป็นสินค้าใหญ่เป็นพิเศษครับอีกหนึ่งคัน ครบไหมครบไหมถ่ายรูปไหมเอาเก็บจระเข้หน่อย แล้วจะเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ๆครับสินค้าชิ้นใหญ่ก็จะเป็นนี่ประมาณนี้นะ ชิ้นใหญ่ก็จะเป็นโลจิสติกขนาดใหญ่ตัวนี้ครับนี่ ใหญ่อีกสักครู่ก็จะเป็นโลจิสติก รอบ ก็จะเป็นโลจิสติกครับต่อไปสินค้าใหญ่ก็จะเป็นพิเศษ ครับ ก็ QC ทุกรายการแล้วก็จะเป็นคนส่งตัวนี้ครับนี่ ตัวใหญ่นี้ก็จะเตรียมเดินทาง อาจจะเป็นโลจิสติกครับชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นเล็กก็จะเป็นเคอรี่เป็นแฟต เป็นเบสออดิโอ โอเบสเอ็กเพสครับเป็นเบสออดิโอ อาจารย์เอกต่อชิ้นนะอาจารย์เอก เอาชิดฝั่งนู้นไว้ชิดฝั่งนู้นไว้ แล้วคันนี้เข้ามาคันนี้เข้ามานี่ ต่อไปคันนี้เอาคันนี้สตาร์ทแล้ว นี่นะครับ เอาคันนี้ออก คันนี้คันนี้ เอาคนละคันคนละคัน คันนี้ครับคันนี้รถขนส่งคันนี้ครับ อันนั้นรถป๋าตองอันนั้นรถป๋าตอง นี่บรรยากาศยามเช้าวันนี้ เดี๋ยวเฮียว่านะคราวนี้ เดี๋ยวคันนี้ก็พร้อมเดินทางครับคันนี้พร้อมเดินทาง เราจะเป็นต่อไปเป็น8x8นะครับ 8x8 เราจะเป็นชุด 8x8 ขึ้นรถครับขึ้นรถ 8x8 แล้วก็ มีชุดไหนบ้าง 8x8 เอาสกลนคร ขึ้น standby ไว้ก่อน เพราะว่า ถ้ามีชุดอื่นมามันจะสับสนกันนะเอาขึ้นรถไว้ก่อนตอนนี้เพราะตู้จะลงมาอีกจะประกอบ กำลังเช็คอุปกรณ์ครับเช็คอุปกรณ์เครื่องเสียง ถือเป็นตู้ PS 12 นิ้วนะครับตู้ PS ก็ 1,300 บาทตอนนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ ทยอยเตรียมอุปกรณ์ ส่งมอบ ขอเร่งแพ็คส่งลูกค้านะครับ ตู้ V2 V3 เร่งทุกแผนกที่ลูกค้าสั่งจองมานะครับ บรรยากาศข้างในก็กำลังคึกคืนครับ เราเตรียมอุปกรณ์ ต่างๆ นี่นะครับ อ้าวมาส่งของครับ อะไรป๋านี่ป๋า
เป็นหนังสือของอสสัมอ่ะ
หนังสือ
เนี่ย
อ๋อครับข้างในครับอาสัมมารับหนังสือ
สองกล่อง
สองกล่อง หนังสือของอาสัม ชื่อตรงไหม
ตรงครับ
ชื่อร้าน หนังสือกับกัปตันโอเคครับเรียนออนไลน์แล้วคราวนี้เรียนออนไลน์ หนังสือของ อาสัมชัญนะครับ ช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์ครับช่วงนี้ ตู้ V3 เตรียมส่งมอบ V3 ครับเตรียมเดินทางครับเนี่ย V3 V3 เตรียมเดินทางครับ V3 ทั้งระบบนะครับ เหลือคันนี้เนาะคันนี้มาต่อ เดี๋ยวรอขึ้นอีกหนึ่งคันนะครับต่อไปชุดนี้ได้ไหมเด็ก8x8 2ชุดนะ2ชุดก็เต็มรถพอดีครับ8x8 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศชุดเครื่องเสียงวันนี้ครับที่อุบลราชธานีนะครับ16 พฤษภาคม วันที่16 12 พฤษภาคมยามบ่ายครับนี่ชุดนี้เป็นชุดคาราโอเกะครับนี่ 23,900 บาท2x2 กำลังเตรียมแพ็คส่งนะครับ นี่ 23,900 บาทครับทั้งระบบแบบเซตนี้ มีแมลอยมีคอร์ส ครบเซตตัวนี้ครับนี่กำลังเตรียม packing ส่งลูกค้าตัวนี้ พี่จอยต่อไปชุด วาเลนอันนั้นเรานะชุดวาเลนไทน์เรานะ ดอกร้านแล้วก็บีวีครับเอามารีวิวครับต่อไปเป็นชุดที่เด็ดครับที่เด็ด เนี่ยทยอยเร่งแพ็คส่งลูกค้านะครับ เทอร์โบอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมบีวีอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมทุกรายการยังไม่ขยับราคานะครับทุกรายการยังอยู่ที่โปรเดิมทั้งหมด นะครับทุกชุดตอนนี้ก็กำลังเร่งสินค้าใหม่เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกท่านนะครับที่รับชมตลอดจนโปรโมชั่นต่างๆครับชุดเล็กชุดใหญ่ หลากหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราเร่งสินค้ามือสองครับเข้ามาสัปดาห์นี้ก็ เตรียมสินค้าใหม่เร่งส่งลูกค้า เหมือนเดิมแล้วชุดนี้ชุดลั่นทุ่งนะครับ อุดรธานีครับชุดลั่นทุ่ง นี่อุดรธานีครับเตรียมเดินทางครับ ขอบคุณทุกโปรโมชั่นขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมโปรดีที่เด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีนะครับ อัปเดตทุกวัน rack 3ฝาอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ rack 3ฝายังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 3,990 บาทนะครับ นี่นะฮะ rack 3ฝา ตู้ sub bass เทอร์โบยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 2,700 บาทนะครับ อยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ BV ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ BV นะขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณบรรยากาศช่วงบ่ายๆวันนี้ 12 พฤษภาคมที่อุบลราชธานีทั้งโซน 1 โซน 2 โซน 3 แล้วก็ในสตูดิโอนะครับ ในสตูดิโอนี้ก็กำลังประกอบครับประกอบอุปกรณ์นี่ครับดูข้างในสตูดิโอ เขากำลังเตรียมอุปกรณ์ระบบเสียงครับในสตูดิโอนี่โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะ2x2นี่กำลังเตรียมลองส่งลูกค้านะครับ แล้วก็4x4ครับนี่ นะครับบรรยากาศก็ กำลังเตรียมระบบเดี๋ยวสักครู่รอลูกค้ามารับครับ ไปดูอีกหนึ่งคันนะครับที่จะไปที่อีสานเหนือครับเราจะแบ่ง2โซน ใช้รถมินินะครับมินิในการวิ่งเพื่อจะส่งลูกค้าตอนเช้าได้ทันเวลานะครับ พอรถบรรทุกวันนี้ก็เตรียมขึ้นสายเหนือครับวันนี้สายเหนือ2คัน รถบรรทุกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ไปภาคตะวันออกครับ นี่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เตรียมถอยหลังเข้ามาแล้วนะครับ เส้นนี้เป็น8x8นะครับอากาศอำนวยสกลนครนครพนม 8x8 นะครับ ตอนนี้เปิดฝาหลังเลยนี่หลง เปิดฝาหลังเลยนี่นะ อีกหนึ่งคันนะครับนี่เป็นรถทางร้านรถร้านวิ่งออกพรุ่งนี้4คันนะครับแล้วก็รถบรรทุก6ล้ออีก2คัน เพื่อให้ทันตามเวลาที่ลูกค้าสั่งจองมานะครับ มินิTD ออกทั้งสองนะพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ2x2 4x4แล้วก็8x8นะครับ ทยอยส่งมอบ ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ 0856313001 V2 V3 ตู้ลำโพงต่างๆก็ทยอยทักเข้ามาเลยนะครับท่านที่สั่งจองก็สอบถามผู้ได้ที่ 0856313001 อัปเดตวันนี้ 12 พฤษภาคมที่อุบลราชธานียามบ่ายโปรดีทีเด็ดนะครับสวัสดีครับ